โอ้ยเขียวหวานๆ พาเพื่อนๆมาเที่ยว นาคศรี นาคราช แม่น้ำโขง นี่เด้อค่ะ แม่น้ำโขง เขียวหวานๆพามา นาคราช พระนาคราชเว้าก็บ่ถูก บ่เคยมานำเขาจักเทื่อดอก หัวแต่สิมานี่แหละ เกิดจนเฒ่าแล้วล่ะบ่เคยเห็นแม่น้ำโขง เห็นแต่ในโทรทัศน์ เห็นแต่ในข่าว แม่น้ำโขง นี่หัวแต่มาเที่ยว นครพนม สิ ลงเที่ยวแต่อัน หนองคายแล้ว บ่ทัน ก็เลยมา ทันนครพนม นาคราช งามบ่ค่ะ โอ้ย นั่นน่ะ เขียวหวานๆนำเที่ยว อยากข้ามไปฟังพุ่นอยู่ข้ามไปบ่ได้ ไหลเรือไฟ นาคราช นครพนม นี่แหละจ้า เพิ่นมีงานไหว้ค่ะ อ้นว่าเดี๋ยวถือไว้ก่อน ได้ไหมฮะ
โอ้ย
งามบ่ค่ะ โอ้ยบ่ได้เว้าเลย ข้าแต่ม่วนเสียงเพลงเสียงลำ เสียงเพลง ก็เลยบ่ได้เว้าให้ ฟังเลย